เราเลือกที่จะทำสิ่งที่คนไทยต้องใช้
ครับ
อืม
ก็คือมอยเจอไรเซอร์ความโชคดีของหอมด้วยแหละ เราไปเจอโรงงานโรงงานหนึ่ง
อืม
ที่เป็นโรงงานลูกของเอ่อโรงงานที่ญี่ปุ่น
อา
เออ
โรงงานที่ญี่ปุ่นน่ะได้รับมาตรฐานมาก คือครีมเนี่ยถ้าถ้าในความรู้สึกเรา คนไทยเหมาะกับครีมเอเชีย
ใช
อืม
ถูก่ผิว
เพราะว่าผิวอ่ะมันถูกมันภูมิภูมิอากาศ
ใช่
มันเหมือนกัน
ไม่
อืม
เราเป็นประเทศร้อนชื้น
เออ อืม
อืม
ฉะนั้นครีมเอเชียจะเข้าใจผิวหน้าเราเราก็ไปเจอโรงงานนี้
อืม
แล้วโรงงานนี้เขาบอกเขามีครีมอยู่ตัวหนึ่งนะ ที่ยังไม่ได้วางขายเลย
อืม
ซึ่งตัวเนี้ยตอนนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยเอามาเอาเอาเอามาให้เรา test เราก็บอกเออมันดีจังเลยอะ
อืม
อืม
ตัวเนี้ยเพราะว่ามันฉ่ำน้ำมันเป็นครีมฉ่ำน้ำทาแล้วเรารู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกถึง
อืม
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 ความชุ่มชื่น คือไฮร่าบลูเนี่ยนะคะเป็นครีมไฮยาลูโรนิก
ค่ะ
อืม
ไฮยาคือส่วนผสมของคอลลาเจน
ครับ
อืม
หน้าเราอ่ะต้องการคอลลาเจนมากๆ
อืม
แล้วตัวเนี้ยเราใส่ไฮยาสี่โมเลกุล
อืม
อืม
ปกติไฮยาเนี่ยมันจะมีโมเลกุลใหญ่เล็กกลางอะไร
อืม อามีหลาย
อืม
ไปเรื่อยๆหลายขนาด
แบบ ค่ะ
บางคนใส่เขาจะใส่ขนาดเดียวสมมติ
จ้ะ
อืม
ไทยขนาดลึกด้านบนคุณจะไม่ได้
อ่า
อืม
อ้อ
แต่ตัวเนี้ยเราใส่ถึงสี่โมเลกุล
ก็คือได้ทุกขนาด
ไปทุกชั้น
แปลว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยทุกชั้นของคุณอ่ะเออสี่ชั้นในหน้าเนี่ยมันจะถูกอบอุ้ม หน้าดีไม่ดีอยู่ที่ว่าอุ้มน้ำได้หรือเปล่ายิ่ง
เอา
เออ
อุ้มน้ำได้เยอะหน้าจะชุ่มชื้น
จริง
บางคนหน้ามันรู้สึกฉันหน้ามันแล้วหน้าชุ่มชื้นไม่ใช่นะคะ
อืม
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 น้ำใต้ผิวไม่เกี่ยวกับน้ำมันบนหน้า
อา
อืม
ยิ่งน้ำใต้ผิวเราน้อยเนี่ยยิ่งทำให้หน้าเราเหี่ยวเร็ว
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีปัญหาเรื่องผดผื่นริ้วรอยอะไรต่างๆ คือตัวนี้สามารถทำให้หน้าเราอะเก็บกักน้ำได้มากขึ้น
อืม
แล้วเราก็คุยกับมะตูมเลยว่ามะตูมถึงแม้ว่าของมันจะดีขนาดไหนอะแต่บริษัทเราอะเรายังอยากให้ยึดอุดมการณ์เดิมคือทำสินค้าราคาจับต้องได้
อืม
อืม
หอมอยากขายตลาดกลางถึงล่าง
อืม
อืม
ที่ทุกคนสามารถซื้อได้ เราเอากำไรนิดหน่อยพอมาตูม เราก็เลยโอเคทำตัวนี้ออกมา ปรากฏว่า คือไม่ทำใหญ่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเพราะเรา
อืม
อืมอืม
กลัวกลัวกลัวกระแสตลาดออนไลน์ล่มอีก เราก็ค่อยทำปรากฏว่าปีเดียวเราสามารถปลดหนี้หลายสิบล้านนั้นทั้งหมด
ค่ะ
โอ
โอ้โฮแสดงว่ากระแส
ภาย้ในปีเดียว
ภายในปีเดียว
ตอบรับดีมาก
มาก
มากค่ะมาก
ผลลัพธ์ที่คนแบบรีวิวมา อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
พี่หอมเขาได้ดียังไงบ้าง?
โอ้บางทีคนรีวิวแบบไม่เอาเงินเลยอ่ะพอเปิดมา
คือต้องมองว่าไฮร่าบลูน่าจะเป็นสินค้าในเครือแบบบริษัทเราตัวเดียวเลยมั้งที่คนซื้อซ้ำบ่อยสุด
อืมๆ
ใช่
การซื้อซ้ำเยอะ
แบบซื้อไม่หยุดอ่ะ
หอมรู้สึกครีมที่ดีอ่ะใช้แล้วต้องเห็นผล
อืม อา
อืม
อันนี้หอมทำให้ดูคือสามารถทามือสองข้างแล้วจะรู้เลยว่ามันแตกต่างแล้วแพ็กเกจเราทำดีเห็นป่ะ
อืม
เรามี
ใช่
มีไม้กู้
ช้อนตรงช้อนตัก
มีช้อน
อื
เวลาคุณไปกินข้าวเราซื้อกล่องโฟมคุณเอาช้อนนี้ตัก
อ ๆ ๆ คนละช้อน
คนละช้อน
กูเหนื่อย
แกแต่ของนางดีจริงนะ
ไม่เป็น water cream
ของดี
คืนเดียวรู้เลยว่าหน้ามันแบบ
ที่ดี
นี่หอมเดี๋ยวหอมจะทาข้างหนึ่ง
ทาครีมอื่นแต่งหน้าติดอ่ะ
แล้วใช้ได้ตอนไหนบ้างพี่หอม?
อืม
เอ่อมอยเจอไรเซอร์ผมจะบอกนะคะเทคนิคการใช้เวลาที่คุณอาบน้ำล้างหน้าปุ๊บอย่าทิ้งหน้าเกินสิบนาที
ค่ะ อา
มันจะแห้ง
แล้วคุณก็ทาเลยแล้วมันก็จะชุ่มชื่นโอ้ไม่รู้เห็น
จริงชูดูดิ
ผิวมันจะเงาขึ้น
หรือเปล่าอ่ะคุณไม่รู้เห็น
เห็นไหม
มา
หรือเปล่าอ่ะ
ถ้าอย่างงั้นมันก็จะมีอีกหนึ่ง
นี่ไง
เห็นป่ะเห็นความเงา
คำถามไง
สว่าง
ป่ะ
เห็นเลย
เลยเห็นไหม
เออ
แต่ประเด็นคือว่าหลายคนก็บอกว่า "อุ๊ย ชุ่มชื้นแล้วมันหรือเปล่า?"
ไม่เลยค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวนี้นะคะถ้าเกิด คุณทาตอนกลางวันก่อนแต่งหน้าทาแล้วตบๆอ่ะเวลาเติมแป้งอ่ะแป้งจะอยู่ดีด้วย
ค่ะ แบงอยู่
ถ
อืมมันจะติด
ไม่วอกู
อ่
ก
ไม่ลอย
ใช่ไหม
า
ใช่ค่ะ
เพราะมันทำให้หน้าของเราอิ่มน้ำเพราะอิ่ม
ใช่ ใช่
ใช่
น้ำอะไรมันก็ดีไง
ถูกก็คือเหมือน
มันความชุ่มชื้นมันไม่ใช่การมันแล้วน่าจะ
อืม
เออ
กระจ่างใสด้วยตัวนี้
ใช่เหมือน
อืม
อืม
เติมน้ำให้ผิวเลยช่วงนี้คือช่วงหน้าหนาวอ่ะ
ใช
โอ้
มัน
่
จริง
คือเหมาะมากในช่วง
อืม
คือเวลาถ้าจับผิวไปขูดปุ๊บเป็นสีขาวนี่คือผิว
นี้
อืม
แห้งมากแล้ว
ถูก
ถามแทนคุณ
ดูแลตัว
เออ
ผู้ชายที่ดู
เอง
ค่ะ
อยู่คุณผู้ชายใช้ได้ไหมหรือ
อืม
ใช้ได้เลยใช้ได้เลยมอยเจอไรเซอร์เป็นสิ่งที่ต้องใช้นะคะอัน
ใช้ได้เฉพาะผู้หญิง
ค่ะ
อืม
นี้ต้องบอกเลยบางคนบอกว่าโอ๊ยดาราหน้าดีก็เพราะทำหน้าถ้าคุณมีเงินทำหน้าคุณทำเลยค่ะ
เออ
อืม
ทำหน้าหลักแสนครีมสี่ร้อยเก้าสิบบาทสู้ทำหน้าไม่ได้อยู่แล้ว
อ่
ถูก
แต่
า
เออ
การทำหน้าก็อยู่ที่วัยถ้าคุณสี่สิบ up คุณไปทำหน้าอันนี้เชียร์
เออ
อ่าแต่ถ้าเกิดยังเด็ก
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ สี่สิบ หรืออำนาจในการไปทำหน้าอำนาจเงินเนี่ย
เออ
อืม
มันไม่มากพอจะจ่ายเงินแสน
อืม
มอยเจอไรเซอร์คือสิ่งที่ต้องใช้
บำรุงก่อนเบื้องต้นใช
มันเป็นตัว maintain ถึงทำห่น้าแล้วก็ต้องใช
ถูกต้อง ต่อให้ทำห้น้าเป็นหมื่นเป็นแสนคุณก็ต้องทา
ใช
เลเซอร์ทำแล้ว
่
ครีม
หน้าก็แห้งเธอ
เออ
ทุกวันนี้พวกเราสามคนที่ไปลงทุนทำหน้ากันตั้งเยอะ
ค่ะ
เราก็ยังต้องใช้ไฮลาบลู
ต้องใช้ค่
อ่
ใช่มัน
ะ
า
คือการเติมน้ำให้ผิวร่างกายเราต้องการน้ำยังไง
ใช่
อืม
อืม
ผิวเราก็คือมีความเครียดเราต้องการน้ำเหมือนกัน
แล้วหอม
จริง
เช่นเดียวกัน
จะบอกว่ารีวิวที่หอมได้กลับมาเนี่ยด้วยความที่เราตั้งใจเลยว่าไฮร่าบลูเนี่ยต้องให้ใช้ได้กับคนทุกสภาพผิว
อืม
เราไม่ใส่ซิลิโคนเราไม่ใส่พาราเบนตัวนี้จะ
ถูก
อืม
ก่อให้เกิดการระคายเคือง
จ้ะ
อืม
นะคะยอมให้ครีมแบบไม่ texture นุ่มๆอ่ะเอา texture แค่นี้พอแต่
อ่าอ่า
เออ
ว่าลดการระคายเคืองออกไปแล้วก็ปรากฏว่าเคยมีรีวิวส่งมาให้หอมว่า
อืม
น้องอ่ะเหมือนเป็นสะเก็ดเงินหรือสะเก็ดมัน
อ่า
อ่า
เออ
ผิวแห้งๆ
สะเก็ดเงิน
อารมณ์
ขึ้นมาเป็น
สะเก็ด
งูส
สะเก็ด
เงิน
วัสด์ไม่ใช่ไม่มันไม่ใช่งูสวัสด์หรอกสะเก็ดสะเก็ด
อืม เป็นสะเก็ดที่
สะเก็ดเงินสะเก็ด
อะไรอย่างเงี้ย
แขน
เงิน
เขาบอกว่าเขาใช้ครีมตัวไหนก็แพ้แต่เขาใช้ไฮร่าบลูได้
ไม่แพ้
อ่า
เราฟังแค่นี้เรารู้สึกโหเราดีใจมาก
ได้บุญด้วยน
อืม
ใช่คือถามว่าคนใช้ครีมไฮร่าบลูแพ้มีไหมบนโลกทุกชนิด
ะเออ มีของแพ้
มีคน
มีคนแพ
หมด
แพ้ค่ะ
อ้
อืมื
ม
แพ้คือหยุดใช้
อืม
อืม
ใช่
เท่านั้นเองแต่
เพราะฉะนั้นวันนี้อาซ้อมาซ้อต้องบอก
อืม ค่ะ
ซอต้องบอก
ราคาก่อนคืออยากรู้มากว่าซ้อมา
ซอ
ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ย
เอ่อพอไฮร่าบลูเราทำครีมออกมาได้ดีแล้วเนี่ยเราก็เพิ่มน้ำตบน้ำ
อ่า
อ่า
ตบเป็นตัวช่วยเรื่องสิวด้วยแล้วก็การทาน้ำตบก่อนทำให้ครีมทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้เรามีโปรโมชั่นมาฝากคุณผู้ชมค่ะใครที่เป็นแฟนคลับไฮร่าบลูนะคะซื้อครีมสามกระปุกนะคะแถมไปเลยอีกหนึ่งกระปุกใหญ่
อืม
นะคะแล้วก็เอ่อเราให้เลือกอีกว่าจะเอาเป็นโฟมล้างหน้าหรือครีมกันแดดเลือกมา
อืม
อืม
อ่า
หนึ่งอย่างแนะนำอย่างนี้ค่ะเวลาเลือกของแถมถ้าเป็นสิวให้เลือกโฟมล้างหน้าถ้าไม่
อืม
ครับ
เป็นสิวให้เลือกครีมกันแดดเพราะครีมกันแดดเลิศจริง
ใช่
เออ
หรอ
กินก็ได้ขายดี
ๆครีมกันแดดขายดี
เออ
ขายดีมาก
มาก
ของขายดีทั้งนั้น
ขอฉันขออันดิ
เดี๋ยวซื้อสิแล้วทั้งหมดราคา
ซื้อสิ มันขอฟรีอีกแล้วนะ
เออ
ทั้งหมดเนี่ยได้ไปทั้งหมดเนี่ยก็คือสามแถมหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็
เป็น
ใช่
เออ
ให้คุณเลือกได้อีกว่าคุณจะเอาโฟม
สี่
ใช
หรือจะเอาค
่
ครีมกันแดด
รีมกันแดดทั้งหมดคือห้าชิ้น
อืม
หรือถ้าอยากได้น้ำตบ
อ่ะ
อ่ะตัดครีมออกไปขวดหนึ่งแล้วเอาน้ำตบให้เลย
เฮ้ยจริง
อ่
ใช่ก็คือเป็
ป่ะ
า
นครีมสามน้ำตบหนึ่งก็ได้หรือจะเป็นน้ำตบสองครีมสองก็ได้ให้
อ่
เอา
คละไปเลย
เลือกได้ขนาดนี้
า
อืม
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
อุ้ยตาย
ทั้งหมดนะห้าชิ้น
จ่ายแค่สามกระปุกนี้ สี่ร้อยเก้าสิบคูณสามที่เหลือเอาไปฟรีค่ะ
อ่ะเลิศ
จริงเหรอและเขาสามารถที่จะ
อืม
rotate ของแถมได้ด้วยนะคุณอยากได้แบบไหนเอา
อ่
ได
คุยมา
า
้
คุยมา